สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เดี๋ยวนี้เวลาจะทำงานหรือกิจกรรมอะไร แค่มีเครื่องมือและอุปกรณ์ ก็ทำให้ชิ้นงานหรือชีวิตง่ายขึ้นเป็นกอง แต่สิ่งที่คุณเห็นกันอยู่ทุกวันอาจดูธรรมดาไปเลย เมื่อเจอกับสุดยอดเครื่องมือสุดล้ำเหล่านี้ ที่ไม่ใช่แค่ทำให้สะดวกขึ้นเท่านั้น แต่หน้าตายังดีเวอร์ จนต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของอีกด้วย ชักอยากรู้แล้วสิมีอะไรบ้าง ว่าแล้วก็ไปส่องกันค่ะ Rap ทู ศูนย์ หก Small Trimming Machine การตัดต้นไม้ในบ้านเป็นพุ่มสวยงามอาจจะดูเหมือนง่าย แต่ไงตัดไปตัดมา รู้ตัวอีกทีโหลนเกือบทั้งต้นแล้ว และถ้าต้องมาตัดเป็นร้อยต้นด้วย จะทำยังไงดีล่ะ ไม่ยาก เพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องตัดแต่ง Rap ทู ศูนย์ หก แล้วนะสิ มีการทำงานแบบไฮดรอลิกเต็มระบบ ด้านในมีใบมีดพิเศษ ติดตั้งในลักษณะโค้งยึดอยู่กับแผ่นวงกลมหมุนได้ เมื่อเคลื่อนไปอยู่บนต้นไม้ ใบมีดจะหมุนตัดกิ่งไม้เป็นวงกลม ทำให้ต้นไม้รกๆกลายเป็นพุ่มสวยงามในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น แหม ล้ำ เร็ว และง่ายเหมือนใช้เวทมนต์เลยนะเนี่ย Stone Glass Cellar Door ปกติห้องใต้ดินมักถูกซ่อนไม่ให้ใครรู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ปัจจุบันไอเดียประตูห้องใต้ดินอัตโนมัติแบบกระจกกำลังฮิตมาก โดยเฉพาะบ้าน หรือร้านที่เก็บไวน์เอาไว้ด้านล่าง เพื่อโชว์ความหรู อวดความรวย ด้วยกลไกเปิดปิดประตูด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ที่มีทั้งการใช้สวิตช์ทั่วๆไป การใช้รีโมทไร้สายควบคุมการเปิดปิด จนไปถึงการสั่งงานด้วยเสียง จัดว่าเลิศมากเลยทีเดียว ซึ่งการทำประตูกระจกไม่ได้จำกัดแค่รูปทรงสี่เหลี่ยมเท่านั้น บางบ้านเลือกดีไซน์ประตูแบบทรงกลมเก๋ๆด้วย แหม เห็นแล้วอยากมีห้องใต้ดินเลยนะเนี่ย แต่ลืมไปว่าตอนนี้เรายังไม่มีบ้านเลยนี่นา เสียดายจัง Power Hammer Basha เอ็ม ซี บี ไฟว์ เราอาจจะเคยเห็นช่างตีเหล็กที่ต้องมีกล้ามแขนใหญ่ๆ เนื่องจากต้องยกค้อนขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาทำงาน แต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นอีกต่อไป เนื่องจากมีค้อนไฟฟ้ามาใช้กันแล้ว โดยเรียกกันว่า Power Hammer กลไกการทำงานไม่ได้ซับซ้อนมากนัก เน้นใช้พลังงานไฟฟ้าไปหมุนมอเตอร์ที่ต่อแขนดึงไว้กับคานด้านบน โดยอีกด้านของคานเป็นแท่งค้อน ที่จะขึ้นลงกระแทกกับฐานตามจังหวะการหมุนของมอเตอร์ เพียงนำเหล็กหรือวัตถุที่ต้องการไปวางบนฐาน จากนั้นมอเตอร์จะหมุนและตีจนได้รูปแบบที่ต้องการ นอกจากนี้ยังสามารถเคลื่อนย้ายไปทำงานในที่ต่างๆได้ง่าย เรียกว่ามีงานทุบงานเคาะที่ไหน อย่าลืมบัตรชา เอ็ม ซี บี ไฟว์ นะคะ Glass อี เอ็กซ์ Turbo การตัดกระจกเป็นงานที่ถือว่าอันตรายมาก เพราะหากไม่มีความชำนาญ นอกจากคนทำจะบาดเจ็บเองแล้ว อุปกรณ์และชิ้นงานยังเสียหายวายวอดอีกด้วย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะเครื่องมือตัดกระจกสุดล้ำ Glass อี เอ็กซ์ Turbo ที่ทำงานร่วมกับอุปกรณ์สว่านไฟฟ้า จะมาช่วยให้งานยากๆกลายเป็นเรื่องง่าย โดยตรงหัวใบมีดจะมีแกน ที่สามารถเสียบเข้าไปใช้งานกับสว่านไฟฟ้ามาตรฐานแทบทุกแบรนด์ ขณะเดียวกันเวลาตัด ขอบของกระจกบางส่วนจะโผล่ขึ้นมาตามร่องใบมีดเป็นเส้นๆ พร้อมกับเศษฝุ่นผงอีกเล็กน้อย จึงไม่กระเด็นหรือเป็นอันตรายแต่อย่างใด เหมาะสำหรับงานกู้ภัยในการช่วยเหลือคนออกจากรถยนต์เป็นอย่างดี Canty Hot Knife เราอาจจะเคยเห็นกาวร้อนมาเยอะ แต่มีดร้อนคงไม่เคยได้ยิน เชื่อไหมว่ามีจริงๆ นั่นก็คือ Canty Hot Knife ที่ลักษณะคล้ายสว่านไฟฟ้า จะต่างกันตรงที่หัวเป็นใบมีด สามารถเปลี่ยนได้หลายแบบตามการใช้งาน จึงสามารถตัดได้ทั้งแบบธรรมดา เลี้ยวโค้ง หรือพร้อมกันทั้งสองด้านเลยก็ยังไหว แถมยังมีให้เลือกสรรทั้งแบบเสียบปลั๊กไฟ และไร้สายที่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ สามารถใช้กับวัสดุประเภทผ้า เชือก โฟม หรือวัสดุที่ผลิตจากใยสังเคราะห์ต่างๆได้เลย โดยที่รอยตัดจะเนียนเรียบไม่เป็นขุย ต่อให้เป็นมือใหม่ยังไงก็เนียบ เฉียบแบบมือโปร ใครที่ทำงานตัดแล้วไม่มั่นใจฝีมือแล้วก็ ต้องมีไว้ประดับบารมีสักอันแล้วนะ ที เท็น เอ Louvers Metal Tape Embosser การผลิตป้ายแท็กเพื่อแยกแยะสินค้าให้เป็นหมวดหมู่ เมื่อก่อนอาจต้องใช้ทุนสูง เพราะต้องสั่งทำในปริมาณมากๆ แต่เดี๋ยวนี้เราสามารถทำป้ายโลหะอักษรนูน แบบที่ไม่เลือนไปง่ายๆออกมาได้แล้ว โดยเป็นเครื่องปั๊ม Pioneer ที เท็น เอ Louvers Metal Tape Embosser ที่ใช้ร่วมกับเทปโลหะ มีทั้งระบบอัตโนมือและอัตโนมัติ โดยมันจะปั๊มตัวอักษรและตัวเลขออกมาให้ได้ตามต้องการ แถมยังติดทนนานไปซะอีก แม้จะทำป้ายหาย ก็สามารถกลับมาปั๊มใหม่ได้หลายอันตามต้องการ บ้านใครมีธุรกิจเล็กๆ และไม่มีอุปกรณ์ทำอักษรนูนแล้วก็ เจ้านี่อาจจะเหมาะกับคุณก็ได้ Joe Estabasive Pipe Sanding System เมื่อก่อนจะขัดอะไรสักอย่าง เรามักจะใช้ผ้า กระดาษทราย หรืออุปกรณ์อื่นๆนั่งถูวนไป เรียบบ้างไม่เรียบบ้าง เมื่อยมือแถมไม่สะอาดอีกต่างหาก ถ้าอย่างนั้นคงต้องลองเครื่องมือแบบใหม่กันซะหน่อย โดยมีลักษณะเป็นพลาสติกกลม สามารถอ้าและประกบกันได้ ภายในสามารถใส่ใยขัดแบบที่ต้องการเข้าไปได้ ตอนจะใช้ก็แค่นำไปล็อกเข้ากับตัวท่อ ใส่สายพานเชื่อมต่ออุปกรณ์ให้เรียบร้อย จากนั้นก็ให้มันหมุนไป ดูสิคะ สะอาดเกลี้ยงเกลา ทั้งหมึกและสีที่ติดท่อก่อนหน้า หายวับไปอย่างกับใช้เวทมนต์ ใครกันนะที่เป็นคนคิดและประดิษฐ์ขึ้นมา ต้องขอยกนิ้วให้เลยจริงๆค่ะ DeWalt Door Lock Jig and Cutter บางทีเราอาจรู้สึกว่างานช่างบางอย่างมันเป็นเรื่องง่ายๆ ทำเองก็ได้ แต่พอลงมือทำกลับรู้สึกว่ายากชะมัด โดยเฉพาะตอนติดตั้งลูกบิดประตูนี่แหละตัวดี ไม่เป็นไรค่ะ เพราะตอนนี้เรามีของเล่นใหม่อย่าง DeWalt Door Lock Jig and Cutter เครื่องมือวัดตำแหน่งสำหรับเจาะรูลูกบิดประตูมาให้ใช้กัน เพียงแค่นำมาประกอบตามคู่มือ แล้วเสียบเข้าที่ขอบประตูในระดับที่ต้องการ จากนั้นก็ใช้หัวที่ให้มาเสียบเข้าที่สว่าน เจาะเข้าไปในรูกันเลย เห็นไหม แป๊บเดียวก็ได้ช่องสำหรับลูกบิดประตูอีกหนึ่งตำแหน่ง โดยไม่ต้องเสียค่าจ้างช่างแต่อย่างใด แต่หากแป๊กตั้งแต่ตอนประกอบเครื่องมือ แนะนำให้ยกหูโทรเรียกช่างจะดีที่สุดจ้า Camo Lever Deckboard Straightener ในงานก่อสร้างปูพื้นไม้ที่ต้องวางเรียงกัน แม้เราจะวางจนชิดกันดีแล้ว แต่พอตอกตะปูลงไป กลายเป็นว่าแผ่นไม้เคลื่อนออกจนเกิดช่องว่างซะงั้น แถมไม่มีผู้ช่วยอีก อ้าว งั้นต้องให้ Camo Lever Deckboard Straightener มาช่วยแก้ปัญหาซะแล้ว ใช้งานก็ง่าย ไม่ซับซ้อน โดยการยึดขาจับของเครื่องมือเข้ากับคานของแผ่นไม้ จากนั้นหมุนคันโยกที่มีแผ่นกลมๆติดอยู่ ต่อให้แผ่นไม้ไม่เท่ากัน มันก็ช่วยล็อกไว้ให้ติดกันแน่นกว่าเดิม เพิ่มเติมคืองานเฉียบๆอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ Titan Spray Guide ใครเคยทาสีบ้านหรืออุปกรณ์ต่างๆ ตอนแรกอาจจะรู้สึกว่าง่าย แต่ถ้ามาดูจริงๆ จะพบว่ามันไม่สม่ำเสมออย่างที่คิดไว้สักนิดเดียว นั่นจึงทำให้ Titan Spray Guide อุปกรณ์สำหรับช่างทาสีทั้งมือใหม่และมือโปรเกิดขึ้นมา มีจุดเด่นอยู่ตรงที่ก้านเหล็กพร้อมแผ่นจาน ซึ่งเป็นตัวช่วยให้แนวการพ่นเป็นแบบที่ต้องการ โดยเฉพาะในการพ่นตัดขอบ ช่วยให้การกระจายของสีเป็นระเบียบมากขึ้น ปรื๊ดเดียวก็สวยเนี้ยบ สงสัยบรรดาพ่อบ้านที่ชอบตกแต่งบ้าน น่าจะต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ติดอยู่ที่บ้านกันสักชิ้นแล้วละมั้ง Terra Trencher การจะขุดร่องวางท่อน้ำหรือสายไฟ คนทั่วไปอาจใช้จอบหรือเสียมเป็นเครื่องมือ กว่าจะขุดเสร็จ คงหน้ามืดซะก่อน แต่ถ้าที่บ้านคุณมี Terra Trencher เครื่องมือขุดเจาะขนาดเล็กจากออสเตรเลียไว้ใช้ ชีวิตจะสบายขึ้นอีกเยอะ วิธีใช้ก็แค่สตาร์ทเครื่อง จากนั้นก็ดันให้ใบเลื่อยเจาะลงไปในดิน แล้วก็ค่อยลากไปตามพื้นดินจนกว่าจะพอใจ ซึ่งร่องที่ได้นอกจากจะสวยงามและลึกสม่ำเสมอเท่ากันแล้ว มันยังไม่ไปรบกวนพื้นที่ใกล้เคียงจนเสียหายเหมือนใช้จอบขุด ที่สำคัญมันทำงานได้รวดเร็ว ประหยัดแรงด้วย หากช่วงนี้ใครเหงาและว่างมาก ลองเอาโซนี่ไปรับจ้างหาเงินค่าขนมดูสิ เผลอๆได้เป็นกอบเป็นกำ Wolfcraft Bevel and Miter Box ในการสร้างชิ้นงานที่ต้องเป็นเหลี่ยมเป็นมุม หากกะด้วยสายตาเราคงคิดว่ามันต้องออกมาตรงเป๊ะ เก้าสิบ องศา แต่ดูดีๆ มุมที่เป็นอยู่มันดันไม่เป๊ะแบบที่คิดเฉยเลย ดังนั้นช่างรุ่นใหม่เขาจึงเลือกใช้อุปกรณ์วัดมุม Wolfcraft Bevel and Miter Box แม้หน้าตาจะธรรมดา แต่ฟังก์ชันเด็ดนะบอกเลย โดยมันจะสามารถกางออกได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลาจะใช้ก็นำไม้หรือวัสดุที่ติดตั้งเข้ากับมุมต้นแบบมาวาง จากนั้นเลื่อยตามองศาที่เครื่องมือล็อกเอาไว้ ซึ่งมันจะได้งานที่เข้ามุมพอดีกับต้นแบบ ทำให้ได้งานสร้างที่เรียบร้อย สวยงาม อย่างกับช่างมือโปรมาเองเลยค่ะ Safety Nailer เชื่อว่าบรรดาช่างมือสมัครเล่น จนไปถึงช่างฝีมือ ต้องเคยตอกตะปูพลาดโดนนิ้วตัวเองกันบ้างแหละ แต่ก่อนจะเลิกทำอาชีพนี้ถาวร ลองมารู้จักกับอุปกรณ์หน้าตาธรรมดา แต่ดีต่อใจและนิ้วเราดีกว่า โดยมันมีหน้าตาเป็นพลาสติกสีแดง มีคุณสมบัติทนทานต่อแรงกระแทก ด้านบนมีช่องเล็กๆสำหรับเสียบตะปูขนาดครึ่งนิ้วขึ้นไป ด้านล่างเป็นปลอกสวม เวลาใช้งานก็สวมเข้าไปที่นิ้วชี้และหัวแม่มือ จากนั้นเสียบตะปูตรงช่องและตอกได้ตามปกติ รับประกันได้ว่านิ้วไม่ช้ำ และตอกออกมาสวยเหมือนช่างมืออาชีพทำเองแน่นอน โรเทนเบอร์เกอร์ ได้ยินอะไรเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ คงนึกว่าพูดถึงอาหารฟาสต์ฟู้ดแสนอร่อยอยู่นะสิ ไม่ใช่ค่ะ ที่เรากำลังพูดถึงน่ะ คือโรเทนเบอร์เกอร์ อุปกรณ์สุดล้ำสำหรับงานบัดกรี เชื่อมโลหะด้วยลวดตะกั่ว ที่เหนือชั้นไปกว่าแบบเดิมด้วยการใช้แก๊สแทนไฟฟ้า ไม่ต้องลากสายไฟยาวๆให้เดินสะดุดหัวทิ่มอีกต่อไป น้ำหนักเบา พอดีมือ ใช้ง่ายมาก แค่ใส่แก๊สแบบกระป๋องเข้าไป พร้อมกับสวมใส่ถุงมือป้องกันให้เรียบร้อย ทีนี้จะงานเชื่อมโลหะหรืออะไรก็เอาอยู่หมด เรียกได้ว่าจะช่างฝีมืออาชีพ หรือมือสมัครเล่น ก็ต้องมีกล่องติดเครื่องมือเอาไว้บ้างละ ที่เก็บของใต้พื้นที่อยู่อาศัย หลายบ้านอาจจะมีห้องสำหรับเก็บของ แต่หากมันไม่เหลือพื้นที่เก็บล่ะ จะต่อเติมยังไงแบบไม่ให้ข้างบ้านรู้ได้บ้างนะ นั่นไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มีไอเดียสุดล้ำ ถ้าขยายด้านบนไม่ได้ ก็ลงใต้ดินไปสิ ด้วยไอเดียการสร้างที่เก็บของใต้พื้น มีหลายแบบให้เลือกสรรตามความชอบ ทั้งแบบสี่เหลี่ยมที่คุ้นเคย ทรงโดมครึ่งวงกลมแบบในคลิปนี้เป็นต้น หรือหากขี้เกียจต่อเติม แนะนำให้ใช้บริการห้องใต้ดินสำเร็จรูปไปเลย เพียงแค่ขุดดินเอาโครงสร้างวางลงไป ก็ได้ห้องใต้ดินเจ๋งๆกันแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคำนึงถึงโครงสร้าง และงบประมาณในกระเป๋าด้วย ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นแค่ความฝันแทนได้จ้า
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ